มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลูกแซวพ่อนั่งดูโอลิมปิกทั้งวัน เคยไปแข่งไหม เจอพ่อตอบกลับที่แท้คือตำนานเหรียญเงินคนแรกของไทย กลายเป็นคลิปไวรัลนะคะ คนให้ความสนใจอย่างมากหลังจากมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งลงคลิป บรรยากาศน่ารักน่ารักในบ้านค่ะ เมื่อคุณพ่อนอนโซฟา สุดชิล เฝ้าหน้าจอดูการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีสประเทศฝรั่งเศส จนต้องเข้าไปแซวว่าดูจังโอลิมปิกเคยไปกับเขาบ้างหรือเปล่าเนี่ย แต่หลังจากถามเล่นๆกลับได้คำตอบที่ชวนเอาอึ้งนะคะ เมื่อคุณพ่อตอบกลับมาสั้นๆ แต่ไม่ธรรมดาว่าเคย โดยเธอนั้นระบุแคปชั่นว่าใครทันไม่เด็ก ส่วนหนูยังไม่เกิด พร้อมติดแฮชแท็กว่าขาวผ่องสิทธิชูชัย น้ำหวานลูกพ่อผ่อง ซึ่งชาวเน็ตบางคนเซอร์ไพรส์เนื่องจากคุณพ่อของสาวในคลิปก็คือทวีอัมพรมหาหรือว่าขาวผ่องสิทธิชูชัย อดีตนักมวยสากลสมัครเล่นของไทยตำนานคว้าเหรียญเงินแรกโอลิมปิก หนึ่งเก้าแปดสี่ ที่สหรัฐนะคะ หรือเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน ซึ่งหลังจากเลิกชกไปก็ยังเคยมาโลดแล่นในวงการบันเทิงด้วยค่ะ ขณะที่คลิปลูกสาวรีวิวเหรียญเงินโอลิมปิกของคุณพ่อนะคะ ทางด้านขาวผ่องเองยังเข้ามาตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตถามว่าเงินรางวัลตอนนั้นได้ประมาณเท่าไหร่ ซึ่งเธอระบุว่าจากภาครัฐไม่ได้สักบาท แต่ได้จากคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปี ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ